สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู accessory น่ารักน่ารักของ Apple Watch SE ที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมากันค่ะ จะมีเป็นสายนาฬิกา เคสนาฬิกา แล้วก็กระเป๋าสำหรับใส่สายนะคะ มาเริ่มดูที่เคสแล้วก็สายนาฬิกากันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เคสอันนี้จะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ จริงๆ Apple Watch SE ของปอยต้องใส่เป็นขนาด สี่สิบสี่มิลลิเมตรค่ะ แต่ปอยเห็นว่าสีม่วงขนาด สี่สิบสี่ หมด ปอยเลยสั่งเป็นขนาด สี่สิบห้า มาแทนนะคะ อาจจะหลวมนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเคสลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ปอยจะลองใส่กับนาฬิกาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เวลาใส่ปอยจะใส่จากฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ใส่ได้โอเคเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่สายกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสายสีม่วงลายการ์ตูนนะคะ น่ารักดีเลยค่ะ ตัวสายก็นุ่มดีนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักดีเลยค่ะ ลองใส่กับข้อมือดูนะคะ นี่ค่ะ ดูน่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ สายพวกนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ทีนี้มาดูที่กระเป๋าเก็บสายกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าอันนี้ถ้าไม่ใช้เก็บพวกสาย Apple Watch เนี่ย จะใช้เก็บพวกอุปกรณ์อื่นๆแบบสายชาร์จหรือว่าแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะคะ ใบนี้ปอยซื้อมาแค่ เก้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ร้านนี้มีสีม่วงสีสวยดีนะคะ อันนี้ปอยเอามาติดเป็นตัวรีดติดเสื้อเพิ่มเติมเพิ่มความน่ารักนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านนอกกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีหูหิ้วเป็นสายคล้องแบบนี้ค่ะ ทีนี้ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีช่องเก็บสายนาฬิกา แปด ช่องค่ะ แล้วก็มีเป็นช่องซิปอีกหนึ่งช่องนะคะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าถ้าเอาพวกพวงกุญแจมาคล้องเพิ่มก็จะดูน่ารักขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้ลองเก็บสายนาฬิกาดูนะคะ นี่ค่ะ เก็บใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เก็บใส่แล้วดูเรียบร้อยดีเลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้ที่เหลือไปจะเอาสายของ Apple Watch สอง มาใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสายของ Apple Watch สอง ที่ปอยมีอยู่นะคะ ลองเอามาใส่ดูค่ะ นี่ค่ะ เอามาใส่เก็บแบบนี้ก็ดูเรียบร้อยดีมากๆเลยนะคะ ช่องนี้จะเอามาใส่เคสก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าใบกระทัดรัดไม่ใหญ่มากด้วยนะคะ จะใช้พกพาก็สะดวกค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าน่ารักถูกใจมากเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ